สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY คลิปนี้จะมาใช้งานสว่านโรตารี่ สาม ระบบกันนะครับผมก็มีระบบอ่าปรับซ้ายขวากันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใช้นะฮะให้ครบกันทุกระบบกันเลยนะครับ มาดูระบบนะครับนี่ของสว่านโรตารี่กันนะครับมี สาม ระบบนะครับ การปรับระบบนี่อ่านี่นะครับนี่อ่าระบบแรกก็คือ อ่าเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับอ่า นี่การเปลี่ยนระบบนะครับนี่ จะมีสีแดงนะครับนี่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน แบบนี้นะครับอ่าตรงกลางตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ รูปค้อนก็คือนี่เจาะกระแทกคือเจาะปูนนะครับนี่เจาะปูนนะครับ อ่ะแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะอ่า แบบสกัดปูนอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่านะ กระแทกสกัดปูนนะครับหรือว่าหรือว่าเรียกว่าแยกนะครับผมก็ อันนี้ตรงนี้นะครับนี่จะปรับนะครับนี่ อ่ะ ถ้ายกฝั่งนี้ขึ้นนะครับนี่ก็นี่นะครับอาจจะหมุน อ่าไม่หมุนสิครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะปรับนี่นะครับนี่ นี่นะครับอาจจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หรือว่าหมุนไปทางขวานะครับผม อ่า ไอ้ตรงนี้อ่าเมื่อกี้จะเป็นแยก เขาจะไปไม่หมุนนะครับอ่าเขาจะกระแทกอย่างเดียว อ่ะมาดูระบบแรกกันนะครับนี่เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับนี่นะครับ อ่าอันนี้จะหมุนตามเข็มนาฬิกาไปทางขวานะครับอ่าอ่ะแล้วถ้ายกฝั่งนี้ขึ้นนะครับนี่ฝั่งซ้ายนะครับ เออเขาจะหมุนกลับมานะ นี่นะครับ อ่า ก็คือหมุนกลับมาทางซ้ายนะฮะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะใช้กันทุกระบบเลยเนี่ยใช้ระบบแรกกันก่อนนะครับนี่เดี๋ยว อ่าปรับนะครับในให้หมุนไปทาง อ่าทางขวาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะ เอาดอกนะครับนี่ เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับมาใส่นะครับอ่า อ่า นี่นะครับนี่อ่าหัวจับแบบนี้เป็นหัวจับแบบ อ่า ดอกสว่านแบบอ่าเจาะปูนนะครับ ต้องมีนะครับอ่าหัวจับต่อแบบนี้นะครับนี่หัวจับดอกเจาะเหล็กเจาะไม้แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ขันด้วยนะครับว่าเขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าจำปานะครับนี่นะ อ่าขันอ่าขันเฟืองตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าจำปา อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเจาะอ่าเจาะไม้เจาะเหล็กให้ดูกันนะครับ อ่าหัวจับนะดอกสว่านนะฮะอ่าต่อกับนี่สว่านโรตารี่แบบนี้นะครับอ่ามันจะมีทั้งนี่นะครับอ่าใช้จำปาขันกับ อ่ามันจะมีรุ่น ใช้มือบิดนะเลย อ่าก็มีแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะเจาะไม้นะครับอ่า ไม้เจาะได้อยู่แล้วนะแต่ก็ต้องเจาะให้ดูนะครับนี่นะ แหมกำลังเหลือเฟือนะครับโอเคนะครับอ่า นี่ก็มาเจาะเหล็กนะครับอ่าเจาะเหล็กเจาะเหล็ก โอเคนะครับนี่เดี๋ยวเจาะเหล็ก ต้องเจาะให้ดูกันจริงๆนะครับผมอ่ะ อ่าอันนี้ก็กำลังเหลือเฟือนะครับผมแหมไม่ต้องใช้ดอกเล็กเจาะนำนะดอกใหญ่เจาะกันเลยนะครับอ่ะต่อมานะเดี๋ยวจะมาเจาะปูนนะครับผม อ่าเอาปูนมาปูนมานี่นะครับ อ่าการเจาะปูนนะเดี๋ยวก็ต้องนี่นะครับอ่าต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ นะครับผมอ่า มาแล้วมาแล้วนะครับอ่าอันนี้จะเป็นดอกสว่านเจาะปูนแบบโอ้โหใช้กัน เป็นประจำนะครับอันนี้จะใช้นี่สำหรับ นะครับนี่ ตอกพุกพลาสติกแบบนี้นะครับนี่อ่าก็จะเป็นเบอร์เจ็ดนะหรือว่าเนี่ยเจ็ด มิลลิเมตรตรงนี้นะครับอ่า อันนี้ก็ สวมไปเลยนะครับเดี๋ยวสวมไปเลยนะครับผม แล้วก็ต้องปรับนะครับ นี่นะกดแล้วก็ปรับนะครับแล้วก็มามาที่กระแทกนะครับนี่ นะครับผมมาเจาะปูนกันนะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับนี่ เจาะง่ายๆนะเพราะว่าดอกมันเล็กนะครับ อ่ะเปลี่ยนเป็นดอกใหญ่กันบ้างนะครับ ครับอันนี้ดอกใหญ่นะครับนี่ดอกใหญ่ นี่ใช้กับนี่นะครับ อ่ะ ใช้กับการฝังพุกอ่าพุกเหล็กแบบนี้นะครับนี่ <laughs> นะปูนสาธิตอ่า มีการเคลื่อนที่นิดหน่อยนะครับผมก็ อันนี้กำลังเหลือเฟือกันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะต่อมานะฮะอ่า อ่าเปลี่ยนดอกกันก่อน ครับ อันนี้จะเป็น สกัดนะครับอ่า ใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับอ่าแล้วก็ปรับนะครับ นะครับปรับมาที่รูปค้อนกระแทกกระแทกตรงนี้นะอ่าก็คือเขากระแทกอย่างเดียวเขาไม่หมุนนะครับผมนี่นะ นี่นะครับเอามุมนี้กันเลยนะครับผม นี่นะครับสกัดกันง่ายๆนะ <laughs> ครับผม อ่าต่อมานะจะมาใช้ฟังก์ชันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับนี่ให้เกิดประโยชน์นะครับผมนี่นะ เดี๋ยวจะมาใช้ประโยชน์นี่การปรับนี่นะ อันนี้จะหมุนอ่าทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่ถ้ายกฝั่งนี้ขึ้นนะครับนี่จะตามเข็มนาฬิกานะครับเดี๋ยวจะมาใช้นี่ระบบตรงนี้ให้เป็นประโยชน์กันกับ นี่นะครับเดี๋ยวต้องถอดก่อนนะฮะ นะครับนำจำปานะครับเดี๋ยวมาถอดกันกับนี่หัวต่อนะนี่หัวต่อที่จับดอกสว่านแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็นำนี่นี่นะครับอันนี้จะเป็นนะ บล็อกนะบล็อกอ่าก็เรียกว่า จะไปขันนะครับอ่าเกลียวปล่อยหัวบล็อกกันนะครับ ก็ นะครับเวลารุ่นขันจำปาก็ต้องไหนนะก็ต้องไล่ ไล่รูให้รอบนะครับเพราะว่า ความแน่นมันจะเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็ใช้บิดบิดให้แน่นกันแล้วนะครับผมก็อันนี้จะจับจับปรับนะครับระบบไปที่ อ่า เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับนี่คือหมุนนะครับอันนี้จะ หมุนทางด้านขวานะครับนี่ตามเข็มนาฬิกากันนะครับเดี๋ยวจะนำไปขันนี่เกลียวปล่อยนะครับ เกลียวปล่อยแบบนี้นะครับนี่ตัวยาวๆนะนี่จะมีสองขนาดนะอ่า จะขันเกลียวปล่อยให้ดูนะครับอันนี้หัวบล็อกปลายแหลมนี่อ่า ไปขันไม้นะครับก็ สองนิ้วนะครับอันนี้สองนิ้ว และอันนี้ยาวนะครับ สามนิ้ว ว่านี่กำลังของ สว่านโรตารี่ตัวนี้นะครับนี่เหลือเฟือ ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะขันให้ดูนะครับเพราะว่า ถ้าสว่านอ่า ตัวเล็กๆมันจะขันไม่ไหวนะครับผม นะครับนี่ใช้ไม้นะครับทางด้าน ทางด้านตั้งนะครับนี่จะได้พออันนี้สองนิ้วก่อนนะครับนี่นะครับผม เอาแหม โอเคตั้งเลยนะครับ นี่นะครับนิ่มๆนะครับนิ่มๆ โอ้โหแหมกำลังเยอะกำลังเยอะนะครับ อ่ะ ดูกันชัดๆอันนี้ สามนิ้วเลยนะครับสามนิ้ว เดี๋ยวตั้งทรงก่อนตั้งทรงก่อน โอเคนะตั้งทรงได้แล้วนะครับอ้าวอัดเข้าไปเลย อ่าจังหวะนะครับนี่ ต้องปล่อยให้พอดีนะครับถ้าปล่อยช้านะครับมันจะอัดลงไปอีกนะครับผมเพราะว่ากำลังเขาเขาเยอะนะครับก็ใช้ประโยชน์นะถ้ากรณีนี่ ขันเกลียวปล่อยนะ อ่าหัวบล็อก ตัวยาวๆแบบนี้นะคือต้องใช้สว่านที่มีกำลังนะครับ โอเคแน่แล้ว อ่าอย่างขันสว่านบางทีใช้สว่านตัวเล็กขันเนื้อไม้เข้าไปได้ก็จริงนะแต่เวลาเวลาถอนมันถอนไม่ออกนะฮะครับผมอ่าก็ต้องนี่ มาอาศัยนะครับผมนะปรับนี่ทวนเข็มนาฬิกานะฮะทางด้านซ้ายนะครับนี่ เนี่ยมันจะมีกำลังที่จะ ถอนนะครับนี่อ่าเอาตัวสองนิ้วก่อนนะครับผมนะ เนี่ยมันจะมีกำลังถอนนะครับผม ถ้าเป็นสว่านตัวเล็กนะครับบางทีเขาขัน เข้าไปได้แต่ เขาถอนไม่ไหวนะครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมก็ต้องใช้กำลังนะครับนี่นะนี่นะ นี่นะครับโอ้โหยาว ก็คือนะฮะ ก็ประโยชน์นะครับผมก็ ใช้ให้ครบกันเลยนะครับ นะครับนี่ประโยชน์ก็ใช้ให้ครบกันนะฮะทั้งสามระบบนะครับอ่าแล้วก็ ระบบนี่ อ่าปรับซ้ายขวากันด้วยนะอ่าใช้ให้เกิดประโยชน์กันทั้งหมดเลยนะครับผมก็ที่รีวิวสว่านนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับผมก็ ยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อนะฮะอ่าการใช้งานนะครับผมหรือว่าฟังก์ชันนี้จะ ก็จะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวนี้จะเหมือนกัน แล้วก็อาจจะต่างกันที่กำลังกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ต่างกันที่ราคาด้วยนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะครับผมนี่ชอบยี่ห้อไหนนะครับผมก็ศึกษานะครับนะ ศึกษากันดูก่อนดูรีวิวกันเยอะๆนะครับผม อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็แบ่งปันนะครับผม อ่าการใช้งานสว่านโรตารี่สามระบบนะแล้วก็ นะครับระบบปรับซ้ายขวากันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ